ครับ ตอนนี้อยู่สุรินทร์ครับอยู่อหย่างก่อน อยู่งานช้างเนาะครับ สิพาไปเบิ่งช้างครับ มาเที่ยวงานช้างครับ พาเขาไป เดินเที่ยวเดินชมซื้อของครับ นี่ครับกำลังอยู่ข้างหน้าครับ ทางเข้างาน 60 ปีงานช้างสุรินทร์ครับนี่ ไม่สวมหน้ากากอนามัยห้ามเข้างานมาจน พอมีขายอยู่น่ะนะ ไป เข้างานครับนี่ ค่าเข้าบัตรผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทครับนี่
หน้ากากเด็กมีขายนะคะ
จักบาทจ้ะ
5 บาทจ้ะ5 บาทเลือกสีได้เลยจ้า
เอานะ
เอาสีไหนดีพี่
จัก สีใดดีล่ะ
สีดำ
เอาสีดำก็ได้
ได้ก็มีจ้ะ
สีทนได้
จ้า
ได้สีทนได้
สีจะไม่โดน สีธัญญาขอบคุณค่ะ
<laughs>
หน้ากากอนามัย5 บาทจ้าเลือกเลยจ้า ถูกแล้วสีนั้นแหละกดตรงจมูกนิดนึงพี่ถูกแล้วถูกแล้วตัวสีออก
นี่ครับซื้อแมสครับของงานครับ
5 บาทจ้ะ5 บาทของเด็กก็มีนะคะ
เขา ใส่แมสน้ำครับ
นั่งประกบ
เขาใส่แบบไหนวะ อาจารย์
เด็กมีด้วยนะคะ
นี่ครับเขามาแล้วครับเขามาแล้ว นี่ ของกินหลายครับ <laughs>
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับ
นี่ครับพวกยำครับมันกินดิ <laughs> ยำ ซูชิก็มีครับซูชิ ข้าวคั่วขอรัด นี่ไข่หมึกหมึกไข่ โอ้ ฮะอันนี้ก็ถือก็สันอยู่พุ่นเท่าไหร่
250
<laughs>
มันขายแพงต้องจำ
แล้วเราก็กลับบ้านใช่ไหม
สี่
กินข้าวกันมา พี่โดดมาหาไปหากินข้าวกัน
แล้วสวัสดีค่ะ
แจกจริงออกจริงแน่นอน เชิญครับพี่ป้าน้าอาคุณน้องๆคุณหนูๆเชิญทางนี้ ตักก่อนได้ก่อนนะครับตาข่ายพาโชค โชคดีได้รางวัลใหญ่มาตาข่ายพาโชคกันครับ
มานมนานจนลูกจนหลานมาเต็มบ้าน คึกคักสำราญบ้านเย็น คำลงคำลงเออเอยคำลงคำลง ก็เว้นลับดงแลหาไม่เห็น เหมือนตัวเรานี้ที่ลำเค็น มันไหวก็คล้อยดังยามเย็น ไม่รู้จะเป็นฉันใด คำลงคำลงเออคำลงคำลงนกน้อยโผลงสู่สูงมาไป เสียงลมแผ่วโผยมาทางใด
เสียงไง
ก็มาที่ฮอนน่ะ
เมื่อลมแผ่ว